น้องพีเจ ลูกชายแม่จุ๋ยวรัทยา ภาพล่าสุดหล่อน่ารักใจละลาย สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มพุทธพุทธิชัยกับภรรยาสาวจุ๋ยวรัทยา และลูกชายน้องพีเจ กลายเป็นครอบครัวขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้วแหละค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องพีเจก็มีอายุได้เก้าเดือนกว่าๆแล้ว พัฒนาการดีสมวัยมากๆ แถมยิ่งโตยิ่งหล่อจนแม่จุ๋ยตั้งฉายาให้ว่าชาอึนอึน ซึ่งเป็นชื่อที่คล้ายกับพระเอกเกาหลีอย่างชาอึนอู ล่าสุดจุ๋ยก็ได้ออกมาเผยภาพเซตล่าสุดของลูกชาย บอกเลยว่าหล่อน่ารักมาก พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ทักครับพี่ๆ รูปแรกก็ชาอื่นๆนิดหนึ่งนะครับ โอ้ยพอชาอื่นๆของแม่จุ๋ย ทำไมถึงได้หล่อขนาดนี้ครับเนี่ย แถมแก้มกลมๆตาแป๋วๆ พร้อมกับทรงผมหน้าม้า ทำเอาใจละลาย พี่ๆคอมเมนต์รัวๆเลยว่า มันเคี้ยวชาอื่นๆ อยากจับแก้มอุ้มๆ น่ารักที่สุดเลยชาอื่นๆ คิดถึงครับ น่ารัก หนูเป็นเด็กหลากหลายอารมณ์มาก ไม่ว่าจะภาพเซตไหนก็ทำเอาพี่ป้านะอาใจละลายน่ารักที่สุดเลยลูก